สวัสดีค่ะคุณผู้ชมนะคะ รายการอาสาสนุกอยู่กับแพรวเช่นเคยในช่วงอาสามาโชว์ค่ะ ตอนนี้นะคะเป็นสัปดาห์ที่ 2 ของเดือนเมษายนแล้ว อากาศก็ยังร้อนเหมือนเดิมและแพรวก็ยังอยู่ที่เดิมค่ะ The MBK หรือว่ามาบุญครองนั่นเอง วันนี้นะคะจะมีโชว์ในช่วงอาสามาโชว์เด็ด ๆ เกิดขึ้นที่นี่อย่างแน่นอนสำหรับหลายคนก็คงรู้กันไปแล้วเนาะว่ากติกาของเราเนี่ยเปลี่ยนแปลงขึ้นมาใหม่เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะได้เจอถึง 2 ทีมค่ะ ว่าแต่ทั้ง 2 ทีมเนี่ยนะเขาจะมาเดี่ยวมาคู่มาเป็นทีมมากับเครื่องดนตรีรู้ใจกี่ชิ้นเนี่ยต้องรอติดตามค่ะ
อาสามาโชว์เปิดโอกาสให้คนที่อยากโชว์ได้มาโชว์ออกทีวีกันสดๆ เพียงแค่ส่งเรื่องราวการแสดงโชว์ความสามารถของคุณ พร้อมภาพถ่ายสุดจี๊ดไม่จำกัดว่าจะโชว์เดี่ยวหรือโชว์กลุ่ม เข้ามาทาง www.myplaychannel.com เพียงแค่นี้ โชว์ของคุณก็จะได้มีโอกาสมาโลดแล่นอยู่บนจอทีวี พร้อมลุ้นรับเงินรางวัลกลับบ้านสูงสุดถึง 5,000 บาท
อย่าลืมนะ ใครมีโชว์เด็ดๆ เจ๋งๆ ที่อยากจะมาร่วมสนุกกับเรานะคะ ส่งมาได้เลย www.myplaychannel.com คลิกเดียวมีแต่เรื่องสนุกๆ รอคุณอยู่แน่นอน แต่ตอนนี้นะคะ กติกาที่เปลี่ยนใหม่ของเราเนี่ย ก็ยากขึ้นกันเป็นแถวๆ หลายคนก็บอกว่าสนุกขึ้น หลายคนบอกว่ายากขึ้น แต่ยังไงก็ตามนะคะ เพื่อย้ำความทรงจำเราไปดูวิทยากติกากันอีกครั้งดีกว่าค่ะ
กติกาของอาสามาโชว์ อาสามาโชว์ได้ทำการจัดกลุ่มคนดูไว้ทั้งหมด 20 คน ทีมไหนได้ใจคนดู 20 คนนี้มากกว่า ทีมนั้นรับเงินรางวัลไปเลย 5,000 บาท ส่วนทีมที่แพ้ต้องกลับบ้านมือเปล่า
เอาละ2ทีมที่มาร่วมแข่งขันกับเราในวันนี้นะคะ มีเพียง 1 ทีมเท่านั้น ที่ได้รับเงินรางวัลกลับบ้านไปส่วนอีกทีมนึงเนี่ยก็ต้อง bye bye เราไม่มีรางวัลอะไรปลอบใจนะ ก็แอบโหดเหมือนกันแหละ แต่ก็ทีมที่ชนะเนี่ยก็คือแบบว่าได้กันเต็มๆกันไปเลย ตอนนี้นะคะ ทั้ง 2 ทีมเขาอยู่แถวนี้แล้วแหละ เราไปตามหาแล้วก็ไปพูดคุยกับพวกเขากันเลยดีกว่าค่ะ ไปค่ะ มาอยู่กับนี่แหละค่ะ ทีมแรกเลยของสัปดาห์ที่ 2 วันนี้มา 2 คนเนาะแนะนำตัวกันนิดนึงค่ะ
ครับ ครับผมก็ PopAcousticGunjaesal นะครับผมก็วันนี้ที่รายการเห็นบอกว่าให้โชว์เพลงเดียวหรือเปล่าฮะหรือว่าคนละเพลง
ค่ะ เอ้ยไม่จริงๆเราให้ครึ่งเพลงพอแล้ว ล้อเล่นเราให้เต็มเพลงเราให้เต็ม 5 นาทีให้5
อ๋อได้ใช่ไหม เต็มเพลงแล้ว
นาที
ห้าเอา5 นาทีจะเล่นกี่เพลงก็ได้ใช่ไหม
ค่ะ ก็ถ้าจะเอาเพลงละคำก็น่าจะได้เป็น100 เพลง
อ๋อ
บอกเหตุผลข้อหนึ่งว่าทำไมคนที่เขานั่งดูจะต้องเลือกทีมคุณเป็นผู้ชนะเพื่อได้รับเงินรางวัล 5,000 บาท
เพราะผมเล่นดนตรีก็คือไม่ได้เล่นไปเพื่อสนุกสนานหรือเล่นไปเพื่อความเท่ผมรักมันต้องเกิดจากความรักก่อนถึงจะ
อ่าฮะ โอเค
ทำตรงนี้ได้แล้วก็มอบความสุขให้กับทุกคนส่วนถึงวันนี้จะไม่ชนะหรือจะไม่ได้ตังค์เลยแต่ผมก็ได้มาอะไรเงี้ย้
โอ ยพูดจาซึ้งกินใจมาก
แล้วก็ได้มารู้จักพิธีกรสวยๆอย่างนี้ด้วย
โอ้ยอันนี้ชนะไปเลย <laughs> งั้นเดี๋ยวให้พักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเราไปรู้จักกับทีมที่
ไม่200
2 กันค่ะ
ครับ
ทีมที่ 2 ของสัปดาห์ที่ 2 กันแล้วเมื่อกี้เราพูดคุยกับทีมแรกซึ่งก็คือทีมของคุณป๊อปไปแล้ว อันนี้แนะนำตัวเลยค่ะ ทีมที่ 2 ชื่ออะไรคะ
ค่ะ นุ้ยค่ะ
ค่ะ
จังครับ
อันนี้คือมีปัญหาเรื่องความสูงอะไรบ้างไม่มีใช่ไหม
อ๋อไม่คงไม่ <chuckles>
<laughs> ล้อเล่น นี่ทีมเมื่อกี้เนี่ยเขาบอกว่าเขาวันนี้เขาจะแบบว่ามาเล่นด้วย feel ของคนมาท้าชิงเงินแสนเลย
อ๋อ
ทีมนี้รู้สึกยังไงบ้าง
งั้นเราเล่นเป็นล้านสักล้านหนึ่ง
<laughs> วันนี้เตรียมมาโชว์กี่เพลง
ได้เหรอ เป็นเมดเล่สั้นๆ3เพลง
ค่ะ3เพลงต่อกัน
ค่ะ
อันนี้คือหน้าที่ในวงเป็นยังไงบ้าง
ใช่
คนนี้ร้อง
เป็นอูคูเลเล่2ตัวค่ะแล้วก็สับกันร้อง
ค่ะ อ๋อ แล้วก็ฟาดกันไม่ใช่
ร้องคู่ใช่
<laughs> นะ งั้นบอกเหตุผลหนึ่งข้อก่อนดีกว่าที่จะทำให้คนที่เขามาดูเนี่ยเขาเลือกให้ทีมเราเป็นผู้ชนะ
อันนี้เราจะใช้เพลงหวานๆนะแบบว่าเป็นแฟนเป็นแฟนกัน
อ๋อ คือเหมือนกับว่าเล่นเราเอาให้น้ำตาลขึ้นกันให้ตายกันไปเลยข้างหนึ่ง
ค่ะ เออใช่ ประมาณนั้น
โอเค งั้นสู้ๆ เจอกันบนเวทีอาสามาโชว์ค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่เวทีอาสามาโชว์ค่ะ วันนี้เป็นสัปดาห์ที่ 2 ของเดือนเมษาแล้วนะคะ เราก็ยังมากันในธีมที่เรียกว่าร้อง cover เหมือนเดิม และตอนนี้ทีมแรก อยู่กับเราข้างหลังแล้วเนาะ
จ้า
งั้นขอเสียงปรบมือต้อนรับทีมแรกค่ะ
มาแล้วครับโชว์แรกจากคุณป๊อป
บางคนเขาหาว่ามีแฟนจนมักจะลบสายตาทำเป็นไม่รู้เรื่องและไปฟังที่ใครพูดมาเกิดมาก็เพิ่งจะเคยได้ยินก็ฉันไม่รู้จริงๆไอ้ที่ไปเจอมาในจางปิด บางคนก็หาว่าอยู่ละดาละจูงมือใครน้องเขามือเจ็บเลยมีน้ำใจช่วยถือให้ไอ้เรื่องทั้งหมดก็มีเท่านั้นไม่มีอะไรทั้งนั้นทุกครั้งก็ตอบคำถามแบบเดิมๆทุกทีไม่คิดจะคบกันจริงจังเพราะไม่อยากทำร้ายใครและไม่ได้คิดว่าตัวเองดังหรือว่าเป็นคนหลายใจก็ฉันแค่ใจร้ายฉันแค่ใจร้ายทุกวันก็เตือนตัวเองตั้งใจอย่าไปทำร้ายคนอื่นไม่คิดจะคบแค่จริงจังเพราะไม่อยากทำร้ายใครและไม่ได้คิดว่าตัวเองดังหรือว่าเป็นคนหลายใจก็ฉันแค่ใจร้ายฉันก็เลยแค่ถามดูเวลาที่เข้าไปทักก็เจอได้คานจูและห้องอาเบอร์อะไรจะได้ไปหา
โอ้โหเทคนิคเขาแพรวๆมากครับทีมนี้ ถึงกับอึ้งเลยล่ะครับเนี่ย
ตัวไปคาบตูดไอ้ไม่ใช่ผู้ชายทั่วไปที่เขาบอกว่าแสนดีเจ็บใจและบอกเลยกันนะเธอต้องการแบบแสนดีใช่หัวใจฉันพร้อมไม่เธอก็เพียงแค่เธอมั่นใจว่าเธอและพร้อมจะเจอถ้าเรื่องแรปก็พอตัวเสียงเป็นน้องแบล็คเลเบลอยู่พอควรจะมากับแฟนผมพอตัวก็เชื่ออะไรผมขอทวนเด้โปรดได้ชวนคิดรบกวนนิดมาลองดูว่าเธอกับฉันเคยไล่มากันแล้วพร้อมจะดวลมา
สาวคนนี้เนี่ยถึงกับถ่ายวิดีโอเอาไว้เลยทีเดียวนะครับ
ไม่อยากให้ใครจะต้องมาเสียเวลาถ้าต้องการกันใส่ใจคงจะเสียน้ำตา มันไม่มีใครเหมือนและไม่มีใครหลายอิลสเลกันสองสายในคนก็รู้กันทั้งนั้นว่า ใจร้าย
มีความสนุกดีครับ entertain คนดูดีเหมือนกัน ก็เล่นเพลงได้มีความสนุกสนานให้ feel คนดูสนใจคนดู entertain มาก
สนุกดีครับ ก็โชว์เขาก็ร้องมีอารมณ์ดีสนุกดีเล่นกับคนดูอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็ ดีนะ ก็ดูดีนะคะทีมแรกแต่ต้องรอดูอีกทีมหนึ่งไม่แน่ทีมแรกอาจจะดูแย่ไปเลยก็ได้ถ้าเจออีกทีมหนึ่ง
เป็นไงบ้าง
โอ้โหนี่แฟนอนาคตของพี่ป๊อป
ไม่ใช่ เป็นไงบ้างคะวันนี้สนุกไหม
โอ้ยสนุกมากๆเลยแล้วผมโผล่ขึ้นมานี่ยังเห็นเพื่อนๆอยู่เท่ากับแบบ
ค่ะ
โอ้โหเกิดแล้ว
นี่คือทีมแรกของเรานะคะแต่ว่าเรายังต้องไปแข่งกับทีมที่2ไม่รู้ว่าทีมที่2เขาจะเป็นยังไงเดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งเดี๋ยวให้เขาเวลาเตรียมตัวแป๊บหนึ่ง
อ้าวนึกว่าเล่นแล้วได้ตังค์เลย
ยังงั้นตอนนี้ขอเชิญทีมแรกนะคุณป๊อปของเราไปพักก่อนค่ะ
สวัสดีครับ
ตอนนี้ทีมที่2พร้อมอยู่ข้างหลังแพรวแล้วพร้อมไหมคะ
ค่ะ
พร้อมแล้วถ้างั้นขอเสียงปรบมือให้กับทีมที่2ของเราค่ะ
มาดูกันว่าทีมที่2เนี่ยจะงัดไม้ไหนมาสู้กัน
ตอนแรกนี่กะมาเอาฮาเลยนะทีมแรกเล่นไปซะขนาดนั้น <laughs> เราก็เลยว่าเราอยู่เงียบๆดีกว่า
เราฮากลิบกันเถอะ
เราก็เลยว่าเดี๋ยวเรายืนเล่นสู้เขาเลย
เพลงที่เราชอบฟัง ไม่ต้องเปิดดัง
มาแนวใสๆสบายๆเลยครับทีมนี้
ฟังดีจริงไหม เพราะและจับใจ ฉันเคย ความรู้สึกของใจ ไม่ต้องอะไร มากเลย แค่เธอไม่ทำเฉยเมย หันมาสบตา พอแล้ว เพียงได้เจอเธอกับรอยยิ้มทั้งโลกก็ดูสดใส สุดท้ายฉันต้องยิ้มให้ และอยากซึ้ง เห็นข้างหลังช่วยร้องด้วยนะ ยิ้มค่อยๆแค่เธอยิ้มค่อยๆหัวใจก็ลอยไปแสนไกล
ว่าไหมครับว่านี่มันเต้ยเวอร์ชั่นอวบไปนิด แซวนิดหน่อยครับ
เธอจะรู้สึกอย่างฉันไม่นะ ก็ไม่รู้มีใจไหม รู้แต่ชอบเธอ ที่ยิ้มมา สุขใจแล้วมันชาดีดาดารักเธอชาดีดาดาดา บทหัวใจ
ไม่ว่าเธอจะลืมตาจะหลับตาจะเดินจะยืนจะนอนหรือทำอะไรกำลังใจจากฉันจะส่งไปจากตรงนี้ เพื่อทำให้เธอรู้สึกดี ไม่ว่า เธอจะลืมตาจะหลับตาจะเดินจะยืนจะนอนหรือว่าเมื่อไรกำลังใจจากฉันจะส่งไปจากวันนี้ เพื่อทำให้เธอรู้สึกดี อย่างนี้ตลอดไป
เดี๋ยวมีอีกเพลงหนึ่งสั้นๆนะคะใครร้องได้ช่วยร้องหน่อยนะเป็นเพลงคู่ที่แบบหลายๆคนรู้จักนะคะ
ทะเลสีดำ ไม่มีแสงไฟ มองไม่เห็นทาง จะกลัวหรือไม่ จะอาจเหน็บหนาวทุกคราวที่จะคลื่นลม
ก็หอมใจฉันด้วยความอบอุ่นของเธอ
อาจมองไม่เห็นเส้นของขอบฟ้าไกล
ยังมีแสงดวงดาวจะคอยนำทางให้เราก้าวไป
เธอแน่ใจ
ฉันแน่ใจ ไม่ต้องหวั่นไหว
จะทำเช่นไร
กอดฉันไว้ เธอ
ขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ชอบครับเหมือนแบบเล่นเล่นดนตรีเองด้วยก็แบบ รู้สึกมัน เข้าถึงอะ <laughs> ชอบชอบชอบ
รู้สึกดีครับ นึกถึง summer เลยครับ
น่ารักค่ะ ชอบอะเขาดูเหมือนเขามาเล่นจีบกันเลยอะ <laughs> ก็ชอบทีมที่สองนะคะ แต่ว่า ทีมแรกน่ารักกว่า
คำถามแรกเลยอะครีเอทีฟฝากมา
จ้ะ
ร้องเพลงจีบกันปะเนี่ย
เป็นการจีบในที่สาธารณะครั้งแรก ทีเดียวเชียว
<laughs> แหมเมื่อกี้หน้าณเดชน์ยาย่าลอยมาเลยอะค่ะ
โอ้โห <laughs> เปรียบซะเขินเลย
<laughs> อันนี้เป็นทีมที่ 2 ของเรานะคะ ก่อนที่เราจะมาลุ้นกันว่าใครจะเป็นทีมที่ชนะเดี๋ยว ขอเชิญทีมแรกมาหน้าเวทีกับเราอีกสักครั้งค่ะ เชิญค่ะ โอเค อันนี้ขวามือของแพลวนี่นะคะ คือทีมที่ 1 นี่คือทีมที่ 2 แพลวถามทีมที่ 1 ก่อนดีกว่า เห็นคู่แข่งแล้วเป็นยังไงบ้าง
ก็หุ่นรูปร่างพอๆกันนะฮะก็น้ำหนักก็ไล่เลี่ยสูสี แต่ไม่รู้ผมจะโดนแพ้น็อกเปล่าถ้าแพ้น็อกก็น้อยใจ
งั้นถามความรู้สึกฝั่งนี้กันบ้างรู้สึกยังไงบ้างคะ
คือตอนแรกเราปรึกษามาจากที่บ้านว่าเรากลับมาเอาฮาแต่ทีมแรกมันฮามากเราก็เลยไม่ไหวจริงๆ
ก็เลยที่บอกเป็นฮากริบก็เลยจีบกันเลยว่างั้น <laughs> ก็เดี๋ยวมาดูกันแล้วว่าเป็น comedy หรือโรแมนติกจะชนะ เดี๋ยวรอลุ้นแป๊บเดียวค่ะ
ถึงเวลาที่เราต้องมาลุ้นกันแล้วครับ ว่าจะเป็นทีมที่ 1 หรือทีมที่ 2 และผลการตัดสินออกมาแล้วครับ ทีมที่ชนะได้แก่ทีมที่ 2 ครับ
แสดงความยินดีด้วย <laughs> โอ๊ยโอ๊ย <laughs> โอเค ขอขอบคุณทั้งสองทีมนะที่มาร่วมเล่นกับเราอ่ะให้ฝากเว็บอีกที
ก็ขอบคุณทุกคนนะฮะ
ฝากเว็บฝากเว็บเต้นจริง
อ๋อฝากอะไรนะฮะ
ๆนะ เว็บเว็บค่ะ
อ๋อก็เข้าที่ PopAcousticGunjaesal ใน YouTube ได้เลยนะครับผม
ค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ จบลงไปแล้วนะคะสำหรับอาสามาโชว์ทั้ง 2 ทีมก็ได้รู้กันแล้วว่าทีมไหนเป็นฝ่ายชนะ เอาเป็นว่าแสดงความยินดีกับทีมที่ชนะ แล้วก็แสดงความเสียใจกับทีมที่บอแบไม่ได้รับเงินรางวัลอะไรกลับบ้านไม่เป็นไรคราวหน้ามาร่วมสนุกกันใหม่ได้ ต้องขอขอบคุณทั้งสองวงนะคะ ที่มาร่วมสนุกในอาสามาโชว์ของเราสำหรับวันนี้นะคะเวลาของแพรวหมดแล้วค่ะ แต่ว่าที่ขาดไม่ได้เลยนะ ขอขอบคุณสถานที่ถ่ายทำดีๆค่ะ The MBK หรือว่ามาบุญครองนั่นเองนะคะ อย่าลืมว่าถ้าใครมีเรื่องราวดีๆ หรือว่าอยากร่วมสนุกในช่วงไหนของรายการของเรา ส่งเรื่องราวของคุณมาได้ค่ะ www.myplaychannel.com คลิกเดียวเรื่องสนุกๆ มากมายรอคุณอยู่ วันนี้แพรวลาไปก่อน พบกับมาร์ชช่วงหน้าค่ะ ในอาสาทำดี ไปดูกันซิว่าขั้นตอนการปล่อยเต่าต่อจากสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยจะสนุกแค่ไหน พบกันช่วงหน้าค่ะ